เอาแบบไหนก็ได้หมอที่มันเข้ากับหน้าหนูที่สุดด้วยความที่แบบมันอยากอะ
สวัสดีค่ะ เอื้องนะคะ ก็วันนี้มาอัปเดตจมูก 6 เดือน ตั้งแต่ทำมาก็คือ 6 เดือนไม่มีปัญหาอะไรเลย ไม่บวม ไม่ช้ำไม่มีแผลเปิด ไม่มีแผลปิ ไม่สิวขึ้น ไม่เป็นอะไรเลย คือแบบรู้สึกว่าโชคดีมาก แล้วคุณหมอก็เก่งมากด้วยที่แบบทำออกมาแล้วสวย แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรเลย เอาความจริงเลย พูดได้ใช่ไหม กินช่วงแรกก็เป็นแบบส้มตำแต่ว่าแบบพวกผลไม้ดองอะไรเงี้ยไม่ค่อยทานอยู่แล้วแต่ส้มตำอะไรเงี้ยทาน
2 อาทิตย์ยังไม่ถึงเลยมั้ง <laughs> ไม่แนะนำนะไม่แนะนำนะ <laughs> ด้วยความที่แบบมันอยากอะก็เลยแบบนิดๆหน่อยๆแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะแต่แบบโชคดีไงที่แบบ
ผ่านไปแล้วไม่เป็นอะไรไม่บวมไม่อักเสบแต่สำหรับคนอื่นอะไม่รู้ก็เลยแบบไม่อยากให้ลองดีกว่า รัดแล้วนะ เพราะว่าตอนกลับไปเจอเพื่อนครั้งแรกคือตอนทำใหม่ๆประมาณ 10 กว่าวันอะยังบวมยังอะไรเงี้ยอีก 3-4 เดือนถัดมาแบบวิดีโอคอลกับเพื่อนเงี้ยเพื่อนบอกเฮ้ยมึงทำไมจมูกมึงสวยขึ้นอย่างนี้มันแบบมันรัดแกแล้วมันสวยมากเลยนะอะไรเงี้ยสำหรับใครที่เพิ่งทำใหม่แล้วก็แบบจิตตกแบบอุ้ยทำไมมันไม่สวยเลยทำไมปลายมันยังบวมอยู่เลยทำไมมันไม่เห็นอะไรเลยคือต้องบอกว่ารอก่อนต้องรอก่อนนะคะถ้าแบบรอให้เห็นแบบสวยเลยก็แบบ5 เดือนอัพเลย
ใจเย็นๆกับมันของแบบนี้เพราะตอนแรกก็แบบนั่งดูทุกวันเลยทำไมมันไม่สวยวะทำไมมันออกมาไม่ดีวะแต่พอแบบมันรัดแกนแล้วใช้เวลาเนี้ยคือแบบ
เป๊ะมากจริงๆ ทรงนี้นะคะก็เอาเลฟให้คุณหมอดูว่าแบบอยากได้แบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วสุดท้ายอ่ะคือพูดกับหมอจบประโยคเดียวเลยว่าเอาแบบไหนก็ได้หมอที่มันเข้ากับหน้าหนูที่สุดแล้วคุณหมอก็ออกแบบมาเป็นทรงนี้ซึ่งก็ถูกใจจะบอกว่ารูบี้อ่ะหมอคือตามใจเรานะไม่ใช่แบบตามใจหมอนะตามใจลูกค้าว่าแบบเราอยากได้แบบไหนแบบไหนแบบไหน
แต่แบบถ้าเราอยากได้แบบโด่งขึ้นแบบสายฝอหรืออะไรแบบปลายเชิดที่มันแบบพุ่งๆอ่ะคุณหมอก็จะดูตามความเหมาะสมว่าแบบสมมติว่าเราเลือกเลเวล10หมออาจจะทำให้แบบ7-8เงี้ยเพราะว่า
1ก็คือการทะลุ2แบบคนเนื้อน้อยอะไรเงี้ยทำแล้วมันไม่ปลอดภัยกับตัวเองคุณหมอก็จะทำให้แบบอยู่ในพื้นฐานที่แบบว่ามีความปลอดภัยฝากนะคะใครที่อยากจะทำจมูกทำคางหรือว่าแบบฉีดอะไรต่างๆนานาอย่างเงี้ยเรียนเชิญว่าที่ Ruby Clinic มาแล้วคุณจะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ